เธอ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 ขอเป็นคนกดถ่าย เขากดถ่ายได้ไหม
กดแล้ว
อ่ะเอามา
อืมมันจะถ่ายปลา
มานิน
มันไปแล้ว ไปเดินไปคนละสุดๆ
ฉันต้องไปสุดคนเดียว
ไปเร็ว
ค่อยๆเดินนะ
เดินไป
ค่อยเดิน
เดินไป เดินไป
จะไม่ใช่ทหารนะ แค่สิ่งที่มาเดิน เย้ เดี๋ยว
สวยมากเลย มีดอกไม้ด้วย
เดี๋ยวไม่รู้ไม่เอาได้
สวยมากเลย
เล่น
ที่นี่คือที่ไหน
ไม่รู้
นี่ไงชื่อมัน อยู่ป้ายนั่นไง
แล้วลองอ่านดิ
บ้านนอกคอกควาย เขาอ่านว่าบ้านนอกคอกควาย เฮ้ยมีปลาด้วย
ตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่ นั่งนั่งเหนื่อย
นั่งดูเหรอ
โอ้สวย
ตรงนั้นคือที่นั่งไม่ตรงนี้คือที่นั่งใช่ไหม
ใช่
ใช่เหรอ เดี๋ยวเราไปนั่งดิ
อ๋อ
โอ้ยร้อน
อะไรร้อน
อืม